สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าใน YouTube Channel TCityzens ทุกๆท่านนะครับ มาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันวันนี้วันอังคารที่ 9 เดือนสิงหาคม พศ 2565 อยู่กับผม แอดมินตะ TCityzens คนเดิมนะครับสำหรับข่าวสารของเรือใบสีฟ้าในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเบร์นาร์โด ซินวานะครับล่าสุด tier 1นักข่าว tier 1จากฝั่งของ FC บาซ่าอย่างเคราร์ดโรเมโรก็ได้เปิดเผยออกมานะครับว่าทางพี่แบร์ของเราเนี่ยได้มีการมองหา บ้านนะครับในเมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปนเอาไว้บ้างแล้วนะครับณขณะนี้แล้วก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับดีลของเขานั่นแหละนะครับเป็นเรื่องรายชื่อนักเตะที่อาจจะมาเป็นตัวแทนของเขาที่อยู่ในสื่อตอนนี้นะครับมีใครกันบ้างนะเดี๋ยวไปติดตามกันรวมไปถึงทิศทางความเป็นไปได้ของดีลแบร์โดซินวาที่จะย้ายไปบาร์ซ่าเนี่ยในความเห็นส่วนตัวของผมนั้นมีมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวติดตามได้ในคลิปนี้รวมไปถึงมีบรรยากาศภาพการฝึกซ้อม session ล่าสุดของทัพเรือใบสีฟ้ามาฝากกันด้วยนะนี่เป็นข่าวสารทั้งหมดที่จะพูดในคลิปนี้นะครับแต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้าสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคลิปไม่อยากพลาดไลฟ์สดต่างๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะฮะผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องสนับสนุนคลิปก็สามารถติดต่อมาที่ผมได้โดยตรงใน contact ที่ทิ้งไว้ใต้ description ของทุกๆคลิปทุกๆไลฟ์เลยนะครับผมฝากเอาไว้ด้วยแล้วก็เรื่องของ Membership นะครับยังสามารถกดสมัครได้ทุกเมื่อเลยนะครับสำหรับแฟนๆช่องนะผมฝากไว้ด้วยก็แล้วกันโอเคไปเริ่มกันเลยนะครับกับข่าวของทาง เบร์นาร์โด ซินวานะครับแต่ผมขอเปิดด้วยเรื่องภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมก่อนก็แล้วกันเนาะเอาเรื่องเบาๆก่อน นะฮะนี่ก็ยืนเรียงกันเป็นบอยแบนด์อีกแล้วนะครับนี่ยิงทิ้งแบบ พี่เคฟพี่แจ็ค และหนูเออร์ริงเลยนะ <laughs> นะยิงทิ้งแบบ tic tac toe อีกแล้วนะ ยืนเรียงหน้ากระดานบอยแบนด์อีกแล้ว นะก็หล่อเท่ตามสไตล์แมนซิตี้ นะครับ รูเบนดิอาสนะครับ นี่ก็วิลสันเอสแบนก็มาร่วมฝึกซ้อมด้วยนะครับก็เรียกว่าน้องก็ขึ้นมาซ้อมใน squad ทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัวแหละสำหรับวิลสันเอสแบนในฤดูกาลนี้นะครับ ฮูเรียนอาบาเรส ข้างหลังนี่น่าจะเป็นดิแลบนะก็ยังซ้อมร่วมกับทีมอยู่ นะนี่ <laughs> ยืนเรียงกันเป็นบอยแบนด์นะโฟเดนบอกขอตัวก่อนนะครับ ชาวคันซิโลนะฮะหลังจากโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในนัดที่ผ่านมาเบร์นาร์โด ซิลวานะครับคนที่ตกเป็นข่าวในวันนี้ก็ยังมาฝึกซ้อมแบบปกตินะครับแล้วก็นัดต่อไปเจอบอร์นมัธก็น่าจะมีลุ้นเป็นตัวจริงด้วย นะ คาวินฟิลิปเองก็รอโอกาสในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกันนะครับในซีซั่นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในซีซั่นนี้ นะแต่ก็อาจจะต้องเบียดกับโรตรีหน่อยก็โชว์ฟอร์มสุดยอดเหมือนกันนะนี่คือแบบดีไม่มีแผ่วสำหรับโรตรี นะฮะ ก็เอามาฝากกันนะครับนี่เป็นประมวลภาพการฝึกซ้อมของทัพเรือใบสีฟ้าเรานะครับก่อนที่จะเจอกับบอร์นมัธในช่วงสุดสัปดาห์นี้วันเสาร์นั่นเอง นะครับนี่เป็น session วันจันทร์ นะครับ โอเคเราไปเข้าข่าวของทางแบร์นาร์โด ซิลวากันบ้างนะครับผมจะขอไล่เรียงก่อนนะเป็นกระแสในเรื่องของการย้ายของเขาก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของอาดิลที่เป็นเกี่ยวกับนักเตะที่อาจจะมีชื่อเป็นตัวแทนของเขาถ้าหากเขาย้ายไปนะแล้วก็ทิศทางความเป็นไปได้นะครับ โอเคนะก็สำหรับ สื่อนะครับที่รายงาน ก็เป็นนักข่าว tier หนึ่งจากฝั่ง FC บาร์เซโลนาเลยนั่นคือทางเคราร์ดโรเมโรนะครับบอกว่าตอนนี้แบร์นาร์โด ซิลวาเนี่ยได้มีการว่าจ้างบริษัทที่เคยดูแลบ้านเช่าให้กับทางชูนสกุนเดนะครับได้เริ่มมองหาที่อยู่อาศัยในเมืองบาร์เซโลนา แล้วด้วยนะครับณขณะนี้แล้วก็ด้านฟาบริซิโอโรมาโนนะครับก็ได้เสริมใน Here We Go Podcast ของทางโรมาโนด้วยบอกว่า บาร์ซ่าเนี่ยได้มีการพูดคุย เรียกว่า personal term หรือว่า คุยส่วนตัวเนี่ยกับทางแบร์นาร์โด ซิลวาไปบ้างแล้วด้วยนะครับแล้วก็มีการเตรียมข้อเสนออย่างเป็นทางการ นะครับที่จะยื่นให้แมนซิตี้ทันทีหากจัดการในดีลของเฟรงกี้เดยองได้สำเร็จ นะครับตัวแปรเนี่ยก็ยังอยู่ที่เฟรงกี้เดยอง นะครับสำหรับดีลของแบร์นาร์โด ซิลวาเดี๋ยวไปพูด ในส่วนของความเป็นไปได้ทีหลังก็แล้วกันแต่บอกตรงนี้ไว้ก่อนว่า ยังอยู่นะครับแฟรงกี้เดยองเนี่ยยังเป็นส่วนหนึ่งเลยที่เรียกว่าเป็นก้างอ่ะ ที่แบร์โดไม่สามารถย้ายไปบาร์เซโลนาได้นะขณะนี้เนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็มาจากทางแฟรงกี้เดยองเป็นหลักเลย นะครับนอกเหนือจากทางโรมาโนและเคราร์ดโรเมโรนะครับที่ให้กระแสแล้วก็ข่าวเรื่องของทางแบร์โดซินวาในการย้ายไปบาร์ซ่าแล้วก็ยังมีสื่อในเมืองบาร์เซโลนานะครับก็เป็นสื่ออย่างทางมุนโดเดปอร์ติโบนะครับโดยนักข่าวที่รายงานก็คือเฟรานมาติเนสนะครับบอกว่าแบร์โดซินวานั้นยังคงรอคอยข้อเสนอจากบาร์เซโลนาอยู่ นะครับแล้วก็เรียกว่ากำลังอดทนกับสถานการณ์อยู่นะครับซึ่งเขาก็รอคอยนั่นแหละที่จะย้ายไปบาร์ซ่านะครับซึ่งเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่ามันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับการเจรจากับสโมสรทั้งสองสโมสรทั้งแมนซิตี้กับบาร์ซ่าเนี่ยตอนนี้ก็เรียกว่ายังอยู่ใน ในตำแหน่งเดิมนะครับกับเมื่อ 2 เดือนที่แล้วทางสื่อมุนโดบอกนะแล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนอบนโต๊ะเจรจา แบร์นาโดเนี่ยมีความยินดีอย่างมากนะแล้วก็ต้องการที่จะเซ็นสัญญากับบาร์เซโลนาและแมนซิตี้เองก็น่าจะยอมรับนะครับยอมตกลงให้ผู้เล่นย้ายเช่นกันหากมีข้อเสนอจำนวนเงินที่เป็นขั้นต่ำเนี่ยประมาณสัก 80 ล้านยูโรเสนอเข้ามาหรือราวๆสัก 67 ล้านปอนด์นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าแบร์นาโดอยากไปซิตี้ก็พร้อมจะตกลงแหละถ้าหากข้อเสนอมันถึงนะครับโดยเบื้องต้นคือ 80 ล้านยูโรหรือ 67 ล้านปอนด์ นะครับนี่เป็นสื่อจากทางในฝั่งของบาร์ซ่าเหมือนกันนะมุนโดเดปอร์ติโบ นะครับนี่ก็เป็นทิศทางของข่าวนะครับก็คือ สรุปก็คือนักเตะอยากไปนะฮะแต่ว่าข้อเสนอยังไม่มานะครับแล้วก็ตัวแปร ที่มันยังจัดการไม่ได้ก็คือเรื่องของทางเฟรงกี้เดยองนั่นเอง นะนี่ก็เป็น part ของข่าวที่เกี่ยวกับการเชื่อมโยงที่จะย้ายไปนะครับก็เรียกว่า เคราร์ดโรเมโนบอกเตรียมหาบ้านนะครับมุนโดบอกว่ารอข้อเสนอนะครับซิตี้พร้อมตกลงถ้าหากเงินถึงนะแบรนโดก็พร้อมย้ายเหมือนกัน นะครับทีนี้ไปในส่วนของ part คนที่มีข่าวว่าจะเป็นตัวแทนของเขาผมเห็นรายชื่อนี้ขึ้นมาใน City Extra นะครับเหมือนเป็นทางโรมาโน่เนี่ยพูดในพอดแคสต์สักพอดแคสต์หนึ่งอาจจะเป็น Here We Go Podcast ของเขาหรือทางที่เขาไปออกพูดกับทาง Caught Offside นะผมไม่แน่ใจแต่ว่า City Extra หยิบยกขึ้นมาบอกว่าคนนี้นะครับอิสโกอารากอนนะครับนักเตะของทางเรอัลมาดริดเคยอยู่ใน list รายชื่อการเสริมทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับเมื่อ 3 ปีที่แล้วซึ่ง ก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนที่เคยซิตี้เคยสนใจเนี่ย ซิตี้เนี่ยพิจารณาความเป็นไปได้จริงๆแต่ว่าตอนนั้นเหมือนอิสโกอยู่ในเข้าข่ายที่แบบแตะต้องไม่ได้ของเรอัลมาดริดนะครับก็เรียกว่า ก็เลยไม่สามารถย้ายมาที่แมนซิตี้ได้แต่จริงๆคือเป๊ปเคยสนใจนะครับแล้วก็เหมือนเขาต้องการจะแบบ City Extra บอกเขาต้องการจะหยิบยกอันนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็โรมาโน่มาพูดถึงด้วยอาจจะแบบพูดไกลๆว่าแบบ เฮ้ยสถานการณ์มันเหมือนจะสุ่มเสี่ยงเสียแบโดซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกไปนะครับก็เลยแบบนำเสนอชื่อหรือว่าเอาชื่อนักเตะที่เป็นมิดตำแหน่งเดียวกันเนี่ยมาพูดถึงนะครับซึ่งถ้าถามว่าอิสโกอารากอนน่าสนใจไหมนะครับความเป็นไปได้มีมากแค่ไหน ผมก็ไปดูสัญญาของเขามาสัญญาของอิสโก้เนี่ยเหลือถึงปี 2024 นะครับกับทางเรอัลมาดริดแล้วก็ พูดถึงเรื่องการลงสนามอิสโก้เนี่ย เรียกว่าการลงสนามน้อยลงเรื่อยๆนะกับมาดริดนะครับแล้วก็ห่างหายจากการเป็นตัวหลักเนี่ยค่อนข้างมากเลยนะครับถ้าเทียบกับประมาณสัก 3-4 ปีก่อนนี่คือช่วงนั้นนี่อิสโก้แบบโอ้โหเป็นตัวหลักของมาดริดนะครับแตะต้องไม่ได้แต่ตอนนี้นี่ ฟอร์มการลงการเล่นก็ดู drop ลงไปนะครับจำนวนการลงเล่นก็ drop ลงไปรวมไปถึงอายุอานาม 30 ปี นะครับ30 ปีซึ่งพูดตามหลักเลยนะเทียบกับแบโดก็คือเยอะกว่าแบโดแบโดได้28ย่างจะ29นะถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยถามว่าส่วนตัวผมชอบไหมอีสโก้เนี่ย ผมก็ชอบนะ ผมเคยชอบผมชอบเลยแหละแต่ว่าผมหลังๆมาผมไม่ได้ติดตามฟอร์มของเขาแต่แค่รู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยได้เป็นตัวหลักของมาดริดแล้วนะครับแต่นี่ย้ำก่อนว่าอันเนี้ยมันเป็นแค่ มันไม่ใช่ข่าวอย่างเป็นทางการนะมันแค่โรมาโน่เนี่ยเห็นไหม โรมาโน่เหมือนพูดถึง นะครับพูดถึงสถานการณ์ก่อนหน้านั้นเราเคยสนใจ อิสโก้เหมือนกันนะเป๊ปเคย list อยู่ในรายชื่อเมื่อ3ปีก่อน นะครับซึ่งมันก็ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้อะโลกฟุตบอลนะครับถ้าหากเราเสียมิดฟิลด์ตัวรุกเราก็อาจจะต้องเติมมิดฟิลด์ตัวรุกเข้ามาจริงไหมเพราะฉะนั้นมันก็ พูดถึงความเป็นไปได้ไงนะครับว่าถ้าหากเป็นอีสโก้เนี่ยในความรู้สึกผมยังมองว่า ยังไม่ work นะถ้าจะเอามาแทนแบร์โดซินวา นะครับแต่มันก็ไม่ได้เป็นข่าวอะไรจริงจังขนาดนั้นหรอกนะแต่เอามาพูดให้ได้ฟังกันเท่านั้นเพราะว่าจริงๆแล้วข่าววันนี้มันก็มีแต่ข่าวแบร์โดซินวา นะครับอีกคนนึงนะฮะนั่นคือทางมาโกเวรัตินะครับซึ่งข่าวมาโกเวรัติเนี่ยมาจากทางเครัตโรเมโรเหมือนกัน นะครับที่พูด นะครับกับสื่ออย่าง คาปิตัส FCB เนี่ยซึ่งเป็นสื่ออิสระเกี่ยวกับทางบาร์ซ่านะครับพูดประโยคนี้บอกว่ามันมีข่าวที่แบบซุบซิบแพร่สะพัดกันในหมู่ของเอเย่นนักเตะนะครับว่ามันอาจจะมีแบบ ดีลที่มันเป็นเก้าอี้ดนตรีอ่ะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับ3ทีมหนึ่งเลยก็คือแฟรงกี้เดยองอาจจะย้ายไปเปแอสเชนะครับและมาโกเวรัติอาจจะย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนแบร์โดซินวาย้ายไปบาร์เซโลนา นะครับ มันก็เลยมีข่าวที่เชื่อมโยงกับเขาในฝากฝั่งของทางมาโกเวรัตินะซึ่งถ้าจะให้พูดถึงและเทียบตำแหน่งของแบร์โดซินวาเนี่ย มาโกเวรัติเนี่ยผมว่ายังอาจจะยังไม่ได้ใกล้เคียงกับแบร์โดขนาดนั้นอีสโก้เนี่ยน่าจะใกล้เคียงกว่านะครับเพราะว่าแบร์โดเนี่ย เขาอยู่โมนาโกเนี่ยเขาเป็นปีกขวาแล้วก็อยู่ซิตี้มาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับแต่มาโกเวรัติเนี่ยปีกก็เล่นไม่ได้นะครับตำแหน่งเขาจริงๆเลยเป็นมิดฟิลด์ก็จริงแต่ว่าเป็นผมไปดูใน Transfer Market มาเนี่ยนะแล้วก็ดูในตำแหน่งที่เขาเล่นต่างๆในก่อนหน้านี้เนี่ยผมมองเขาเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์แบบ เซนเตอร์มิดฟิลด์จริงๆอ่ะเป็น CM จริงๆอ่ะไม่ได้เป็น CAM อ่ะ นะคือเล่นเกมรุกได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นมิดฟิลด์เชิงรุกขนาดนั้นออกจะไปเชิงรับนิดๆด้วยซ้ำนะแต่คือเป็น CM เลยเป็น CM ตรงกลางเลยนะครับซึ่งถ้าหวังในเรื่องเกมรุกมาแทนแบโดผมว่าก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นนะครับ ก็เลยมองว่า ถ้ามาแทนจริงๆผมว่ามันก็ไม่น่าจะ work อะนะครับถ้ามองกับเทียบกับอีสโก้เนี่ยอีสโก้ยังน่าจะ work กว่าเยอะ นะครับ แต่ว่าเรียกว่า ท้ายที่สุดแล้วอ่ะถ้าเทียบกัน3คนอ่ะแบร์นาโดก็ดีกว่าที่สุดอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้น แฟนแมนซิตี้ทุกคนก็คงไม่อยากจะเสียแบร์นาโดไปนะในฤดูกาลนี้ นะครับ มาพูดถึงความเป็นไปได้กันบ้างนะครับความเป็นไปได้ในการที่แบร์นาโดจะย้ายไปเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่ามันขึ้นตรงกับ ดีลของเฟรงกี้เดยองอยู่นะซึ่งตอนนี้เฟรงกี้เดยองก็โดนให้ความสนใจจากหลายทีมอยู่นะครับแมนยูสนใจมาเนิ่นนานแล้วนะครับแล้วก็ยังดูมีการติดตามอยู่แล้วก็ล่าสุดก็เป็นทางเชลซีนะครับรวมไปถึง PSG ก็เหมือนจะมาแจมๆด้วยนะครับซึ่งเชลซีเองเนี่ยเหมือนจะ ล่าสุดเนี่ยเหมือนจะแบบสนใจมากๆนะแล้วก็อยากจะได้นะทางทอตโบลี่ นะแต่ว่า เฟรงกี้เนี่ยทางบาร์ซ่าเองก็เรื่องอีลุงตรงนางมากครับผมไปฟังพี่ขวัญลามาเซียมาเรื่องของ สัญญาที่ต่อไปในยุคสมัยของโจเซฟบาโตเมลนะครับที่เฟรงกี้ต่อกับผู้เล่นอีก4คนเคราดปิเก้เกมองลองเล่ นะแล้วก็แทสเตเกนใช่ไหม เรื่อง เหมือนจะเป็นคดีอาญาอะไรเนี่ยนะครับมันก็ยังมีเรื่องอีรุงตุงนางอยู่อะแต่ว่าเรื่องตรงนั้นมันไม่น่าจะเกี่ยวหรอกเพราะว่าบาร์ซ่าเขาก็เหมือนแค่อยากจะให้กลับไปใช้สัญญาเดิมที่เซ็นเข้ามาในตอนแรกตอนย้ายมาจากอาแจ็กก็เท่านั้นนะครับแต่ว่าประเด็นเลยก็คือเฟรงกี้เดยองต้องย้ายครับผมว่า คือถ้าเฟรงกี้เดยองไม่ย้าย ผมว่า บาร์ซ่าน่าจะมาซื้อแบร์นาโดซินวายากอยู่ดีนะครับเพราะว่าตามมุนโดบอกเนี่ยก็โอ้โห80ล้านยูโรนะ หรือไม่ก็บาร์ซ่าก็ต้องโยกคันโยกที่4อ่ะโยกมันเข้าไปอ่ะ นะซึ่งโหถ้าโยกอีกนี่ก็ <laughs> ถ้าเป็นบาถ้าผมเป็นแฟนบอลบาร์ซ่าเอาจริงผมก็ไม่ได้อยากให้โยกเยอะขนาดนั้นหรอกนะมันเหมือนเป็นการใช้เงินในอนาคตอ่ะ ใช่ไหมแต่อันนี้มันก็สุดแท้แล้วแต่เขาอะเนาะเขาจะใช้วิธีไหนเพื่อที่จะมาสู่ขอแบร์นาโดซินวาของเรา อันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่ฝั่งบาร์ซ่านะครับแต่ผมมองว่าดีที่สุดนะครับก็คือการขายเฟรงกี้เดยองออกไป แล้วก็เอาเงินตรงนั้นเนี่ย มาทุ่มซื้อแบร์นาโดซินวานะครับแล้วก็อาจจะเอาเงินจากการ โยกรอบล่าสุดที่มันมีอยู่บ้างเนี่ยเอามาโปะด้วยนะจากขายเฟรงกี้ไปเนี่ยมันก็น่าจะพอทำให้ซื้อแบร์นาโดซินวาได้ นะครับแต่ว่าซัมเมอร์นี้ผมมองว่ามันก็ยังมีโอกาสที่แบร์นาโดซินวาจะย้ายไปบาร์ซ่านะแต่อาจจะเปอร์เซ็นต์แบบตอนนี้ยัง 50-50 อยู่ นะครับยังไม่ได้แบบ ออกฝั่งไหนฝั่งหนึ่ง นะแต่ผมเชื่อว่าแฟนบอลซิตี้ทุกคนภาวนาครับว่า <laughs> ขอละอย่าเพิ่งไป นะอาจจะแบบหน้าหนาวก็ได้นะหรือว่า ซัมเมอร์หน้าเลยนะจริงๆคือใจผมอยากให้ซัมเมอร์หน้าเลยจริงๆหน้าหนาวก็ยังไม่อยากให้ย้ายนะมันก็เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อเหมือนกันแต่ว่าถ้าย้ายหน้าหนาวมันก็ยังพอแบบโอเคยังพอน่าจะพอหาตัวแทนเล็งๆไว้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ใช่ไหมเดี๋ยวรู้ว่าแบร์โดจะย้าย หน้าหนาวนะเดี๋ยวเล็งตัวแทนไว้อาจจะเป็นลูคัสปาเกต้าซึ่งมันก็น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วเท่าที่มีข่าวมาที่เชื่อมโยงเป็นตัวแทนแบร์โดนะ เนี่ยวารัติผมว่าไม่ work อะปาเกต้าเนี่ยแหละที่มีข่าวของทางโอลิมปิกลียงน่าจะเหมาะสมที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นแฟนซิตี้ฮะ จับตา ดูสถานการณ์ของแบร์นาร์โดซิลวากันต่อไปแบบยาวๆครับประมาณสัก3สัปดาห์ตลาดจะปิด นะครับจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับพี่แบร์จะอยู่กับทีมต่อหรือเปล่าในซัมเมอร์นี้เราลุ้นกันต่อไปนะครับนี่คือข่าวสารทั้งหมดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้ที่ผม นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับชื่นชอบแต่อย่างใดคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย